มา วันนี้เข้าสวนนะครับ เข้าสวน ดูอันนี้ผักกาดหญ้านะ น้อนๆ ผักกาดหญ้านะ น้อนๆ ดูดิ เต็มไปหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเก็บบักฮุงไปให้แม่นางหมูอ้วนนะ <coughs> แม่นางหมูอ้วนมันจะกินบักฮุง ต้องไปเอาบักฮุงนู่นเลย เห็นไหมทุกคน บักฮุงนะ อันนี้เป็นต้นชาเลเดอร์ฟรีคิกของคุณปู่นะครับ ชาเลเดอร์ฟรีคิกนะ เออ มันเรียกเหี้ยอะไรไม่รู้แหละ ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก นี่บักฮุงนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไปให้แม่นางหมูอ้วนนะ มันจะกินบักฮุง แล้วอันนี้มีกล้วยเต็มไปหมดเลยเนาะ ของคุณย่าจันทร์ฟองนะครับ เต็มไปหมดนะครับ ของเต็มสวนนะ ของเต็มสวน โอเค เดี๋ยวผมสอยบักฮุงแล้วกัน นอนๆ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ